คนทำมาค้าขายส่งออกใครจะไปรู้ครับผ่านมาครบ3สัปดาห์21วันแรกบาทก็หลุด31เรียบร้อยโอ้โห30 90เนี่ยนะฮะเป็นเงินบาทที่แข็งค่ากลับมาหลอนอีกครั้งในรอบ4ปี10เดือนเหมือนอย่างเมื่อ24ธันวาคมคริสต์มาสอีฟบาทไทยก็แข็งแล้วในรอบ4ปีกว่ามาแล้วครับบาทแข็งชัดๆนะฮะ ร่วมคุยกับบัญชาโดยน้ำด่างอิชิตันหอมอร่อยดื่มดีทุกวัน คนทำมาค้าขายส่งออกใครจะไปรู้ครับผ่านมาครบ3สัปดาห์21วันแรกบาทก็หลุด31เรียบร้อยโอ้โห30 90เนี่ยนะฮะเป็นเงินบาทที่แข็งค่ากลับมาหลอนอีกครั้งในรอบ4ปี10เดือนเหมือนอย่างเมื่อ24ธันวาคมคริสต์มาสอีฟบาทไทยก็แข็งแล้วในรอบ4ปีกว่ามาแล้วครับบาทแข็งชัดๆนะฮะ การเปิดตลาดสำหรับเงินบาทในประเทศไทย21มกราคมในช่วงเวลาตอน9โมงวันนี้นี่นะครับนักค้าเงินอัตราแลกเปลี่ยนสกุลเงินทุกธนาคารนี่นะครับพร้อมใจกันรายงานเป๊ะปะออกมาเรียบร้อยเพราะอะไรครับเพราะตอนเปิดมันหยุด31ไม่ได้และเลยไปถึง30บาท90สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐนั่นก็หมายความว่าเงินบาทที่เปิดตลาดในช่วงเช้าวันนี้เนี่ยนะฮะเป็นเงินบาทที่ทำสถิติแข็งค่าสูงสุดในรอบ4ปี10เดือนเมื่อเทียบกับเงินดอลลาร์สหรัฐ30บาท90สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐและการแข็งค่าขึ้นมาตรงนี้เนี่ยไม่เพียงแค่4ปี10เดือนครั้งใหม่แต่เป็นการแข็งค่าที่หลุด31บาทเป็นครั้งแรกในรอบ4ปี10เดือนอีกต่างหากนะครับคือครั้งสุดท้ายเนี่ย22ตุลาคม2021นะฮะและนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรทราบไหมฮะ เพียงแค่21วันหรือ3สัปดาห์แรกเงินบาทของเราแข็งไปแล้ว 1.44% วันนี้ถ้าจะจัดสกุลเงินที่แข็งค่ากันในอาเซียนเนี่ยนะครับไทยเราไม่อันดับ1ก็อันดับ2เพราะว่าตอนนี้ริงกิตมาเลเซียนี่แข็งจริงๆนะครับและนอกจากนั้นแล้วนี่นะครับอีกสถิติหนึ่งที่ผมเก็บเอาไว้ให้นะฮะเราจะเห็นชัดเลยนะครับว่าเงินบาทเทียบดอลลาร์สหรัฐในขณะนี้เนี่ยนะครับถ้านับปี 2025 จนกระทั่งถึงวันนี้ตอนเช้า 21 มกราคมรู้ไหมครับว่าแข็งค่าไปเท่าไหร่แล้ว 10% เพราะปีที่แล้วบาทแข็งค่าประมาณ 8% กว่าๆบวกเช้านี้อีก 1.44 หมายถึงว่าบวก 21 วันแรก 1.44 ของปี 2569 เท่ากับตอนนี้เนี่ยนะครับ1ปีเศษหรือ 1 ปี 1 เดือนตอนนี้บาทเราแข็งค่า 10% งานนี้ถ้าไม่ออกแทรกแซงแล้วเราก็ส่งออกประเทศไทยซึ่งปีนี้ก็ถูกประเมินไว้อยู่แล้วครับว่าจะหดตัวแล้วจะลบมันจะลบมากกว่านี้อีกซะด้วยซ้ำไปนะครับดังนั้นจากตรงนี้เองก็ต้องยอมรับนะครับว่าเกิดอะไรก็เกิดแรงเทขายดอลลาร์โดยเฉพาะตั้งแต่วันจันทร์วันอังคารและการเทขายเมื่อคืนของดอลลาร์สหรัฐในตลาดอัตราแลกเปลี่ยนทั้งนิวยอร์กลอนดอนจนกระทั่งมาถึงโตเกียวเช้าวันนี้พร้อมใจกันทิ้งดอลลาร์หมดนะฮะและโดยเฉพาะเมื่อคืนที่นิวยอร์กเนี่ยการทิ้งดอลลาร์เนี่ยนะครับอ่อนค่าลงใน1วันมากที่สุดตั้งแต่ในรอบ1เดือนกว่าที่ผ่านมาเกิดขึ้นเมื่อคืนซึ่งเป็นวันที่ครบรอบประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์บริหารแผ่นดินมา1ปีเต็มๆนะฮะนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับการเทขายเงินดอลลาร์ที่เกิดขึ้นตรงนั้นด้วยความเสี่ยงหลายๆอย่างและความไม่แน่นอนหลายอย่างเพราะว่าการที่โดนัลด์ทรัมป์ใช้ยุทธศาสตร์ของการเมืองความขัดแย้งระหว่างประเทศพุ่งเป้ากับสหภาพยุโรปเนี่ยนะครับและผนวกกับการใส่เรื่องของภาษีเข้าไปอีกเนี่ยมันเลยทำให้ตอนนี้ นักลงทุนต้องการหาสินทรัพย์ที่ปลอดภัยสุดๆจากการทิ้งดอลลาร์ต่อ ข้อที่ 2 เพราะอะไรครับ สัปดาห์หน้าจะเป็นการประชุมแมตช์แรกของธนาคารกลางสหรัฐ 27-28 มกราคมนะฮะซึ่งตอนนี้ทุกคนฟันธงครับว่าไม่ขึ้นตรึง จะเป็นการตรึงครั้งแรกนะฮะแต่ก็ไม่แน่นะครับดูสถานการณ์แบบนี้ก็ต้องว่ากันต่อถูกไหมฮะยังอ่านเส้นทางตรงนี้ไม่ออกสำหรับแมตช์แรกการประชุมของเฟดในสัปดาห์หน้าซึ่งคือปลายเดือนมกราคมที่จะเกิดขึ้น สิ่งที่เกิดขึ้นต่อไปคืออะไรทราบไหมฮะ ขณะนี้ดอลลาร์สหรัฐเนี่ยนะฮะเมื่อเทียบกับน้ำหนักของการลงทุนทองคำแล้วเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นทั้งธนาคารกลางไม่ว่าจะเป็นนักลงทุนประเภทสถาบันให้น้ำหนักในการเพิ่มปริมาณของการเข้าซื้อทองคำเนี่ยอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอข้ามปี สัญญาณนี้ออกมาชัดเจนแล้วนะครับโดยเฉพาะใน 3 สัปดาห์แรกของเดือนมกราคมที่ผ่านมานะฮะดังนั้นแล้วเนี่ยนะครับโอกาสที่เงินบาทจะหลุดไปมากกว่านี้ และวันนี้ถ้าปิดตลาดผมเชื่อว่าในที่สุดเนี่ยนะ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการดูแลค่าเงินบาทเนี่ยคงไม่อยากให้เงินบาทปิดตลาดในวันนี้หลุด 31 แน่ๆเพราะตอนเช้ามาหลุดไปแล้วนะครับแต่ก็ไม่แน่นะฮะถึงวันนี้จะพยายามฝืนตลาดให้ต้องปิด 3 กลับมา 31 เหมือนเดิมให้ได้ แต่ก็ไม่แน่ครับพรุ่งนี้อาจจะเปิดแล้วหลุด 31 อีกรอบก็เป็นไปได้นะครับดังนั้นช่วงนี้เงินบาทนี่จะผันผวนทีเดียวครับท่านผู้ชมครับโดยเฉพาะคนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องการส่งออกเนี่ยนะครับแค่มา 3 สัปดาห์แรกก็มือก่ายหน้าผากแล้วว่าตอนนี้คุณหลุด 31 เป็นที่เรียบร้อยนะครับและที่สำคัญบวกเอาเข้านอนเนาะ1 ปีกับอีก 1 เดือนตอนนี้แข็ง 10% เข้าไปแล้ว และสถานการณ์ตรงนี้ยิ่งจะกดดันให้ภาคส่งออกของเมืองไทยนั้นติดลบซะด้วยซ้ำไปนะครับท่านผู้ชมครับในปีนี้ต้องลองลุ้นกันดูนะครับ